โอม
ขณะนี้นางรำพ่วมครับกำลังเตรียม
สิโน ราชาเทวะ ชยตุภวัง
ออกรำ
สัพพสัตตู วินาศสันติ
ของเง่าวัด
ความสัตย์แห่งข้า
เสมารามบ้านขาม
ข้าทำความเพียรมิเสียดายกายและชีวิต ทั้งนี้จะปรารถนาสมบัติพัสถานอันใดหามิได้
ขณะนี้ครับกำลังแล้วครับ
หากผู้ใดอยู่ในราชสมบัติ
เตรียมพร้อมแล้วนะครับ
ให้สมณพราหมณ์
หากไม่มีบุคคลนี้ที่ยิ่งใหญ่ แผ่นดิน ของไทยนั้นต้องแห่ เป็นธุลี ความเป็นไทย นั้นต้องสิ้นจากปาก ดิน แผ่นดินนี้ คงไม่มีแล้วคนไทย แต่ ยังมีบุคคลนี้หัวใจคงมั่น รวบรวมเผ่าพันธุ์
มาเด้อครับพี่น้องมาร่วมมาร่วมเอาบุญนำกันเด้อครับเด้อ
มาตุ่มมาห้อมมามวนมาซืนกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปยังมา ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เอา
ภาคเพียร ในเฮียงพอเมืองเนาะ อ้าวขณะนี้ก็วานกระประพฤกษ์เนาะ อ่าไผสิโชคดีกว่ากัน อ่ากระประพฤกษ์ อ่าทั้งอันก็สิเป็นเหรียญสิบ เหรียญห้า เหรียญบาทก็มีเหรียญเก็บลูกเด้อ อ่าการประพฤกษ์ วานเงินวานทอง
ตายแล้วกล้อง กล้องตายแล้ว ครับขณะนี้ครบสามรอบแล้วนะครับ ก็จะนำองค์กฐินเข้าไปที่พิธีโต๊ะพิธีนะครับ กระบวนการแห่ครบสามรอบพอดี ทางโน้นก็มีการแจกเหรียญ <laughs> แจกเหรียญ กำลังวุ่นวายอยู่กับเหรียญ ครับ
บัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วที่จะประกอบพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคีณวัดตรีรัตน์ประชาสรรค์ อาวาสถานแห่งนี้นะครับในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านดนัยมณีธรรมจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ ที่โต๊ะหมู่บูชานะ ขอทุกท่านพนมมือขึ้นนะครับขณะนี้ท่านประธานกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ โอกาสต่อไปกราบเรียนเชิญท่านประธานเปิดกรวยเทียนแพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขอเรียนเชิญทุกท่าน ยืนนะครับ
ละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพเจ้า นายดนัย มหิพันธ์ พร้อมกับพี่น้องลูกหลานคุณตาประยูรนวลอินทร์ คุณยายทองสุขนวลอินทร์ พี่น้องศิษยานุศิษย์จากวัดพระธรรมกาย ตลอดจนผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมประกอบพิธีณวัดตรีรัตน์ประชาสรรค์ ตำบลพะเหลาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญสถานที่อันเป็นมงคลแห่ง นี้ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกถึง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบุญญาธิการพระอัจฉริยะ ที่พระองค์ เสด็จสมเด็จพระตากสินมหาราช ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย มาตราบเท่าทุกวันนี้ ขออัญเชิญพระราชประวัติของ พระองค์ท่านบางตอน และพระราชกรณียกิจเพื่อถวายพระเกียรติประกาศเกียรติคุณที่มีต่อผืนแผ่นดินไทย น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายราชสดุดีดังต่อไปนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชื่อเดิมสิน ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บิดาเป็นชาวจีนชื่อ ไหไหฮอง มารดาชื่อนกเอี้ยง ในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บรมโกศสมัยกรุงศรีอยุธยา พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถในการทำศึกเป็นอย่างยิ่งยวดฉลาดเป็นเลิศมีความมานะอดทนกล้าหาญ จึงเจริญในตำแหน่งหน้าที่ ที่สำคัญตามลำดับคือเป็นหลวงยกกระบัตรเมืองตาก เป็นพระยาตากเจ้าเมืองตาก ได้เลื่อนเป็นพระยาวชิรปราการสมเด็จราชการสำเร็จราชการที่เมืองกำแพงเพชรในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัต ช่วงนั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าพม่าได้ยกทัพมาล้อมกรุงศรีอยุธยาเป็นเวลานาน พระยาวชิรปราการคิดว่าครั้งนี้กรุงศรีอยุธยาคงไม่พ้นเงื้อมมือของพม่าแน่นอน เนื่องจากบ้านเมืองระส่ำระสายไพร่พลอิดโรยขาดเสบียงอาหารและขาดสตราวุธ ประกอบกับขาดการประสานงานที่ดีระหว่างแม่ทัพนายกองและที่สำคัญที่สุดก็คือกรุงศรีอยุธยาเมื่อวันที่แปด เมษายน สองพัน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ได้เสียกรุงแก่พม่า พระยาตากจึงรวบรวมสมัครพรรคพวกได้ประมาณห้าร้อยคนตีฝ่าวงล้อมพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยาผ่านเส้นทางเมืองนครนายกปราจีนบุรีมุ่งมายังเมืองตะวันออก เข้าตีเมืองจันทบุรีและตั้งทัพอยู่ที่จันทบุรีเมื่อรวบรวมไพร่พลและอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อกลับไปกอบกู้กรุงศรีอยุธยาได้รวบรวมไพร่พลทรงยกทัพไปต่อสู้กับพม่าซึ่งตั้งอยู่ณค่ายโพสามต้น ธนบุรีและได้รับชัยชนะในที่สุดเป็นการกอบกู้อิสรภาพของชาติไทยกลับคืน ไม่เป็นทาสของพม่าอีกต่อไป เมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ หลังจากเสียกรุงแก่พม่าเจ็ดเดือนพระองค์ทรงปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ณวันพุธเดือนอ้ายแรมสี่ค่ำจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีชวดตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ทรงพระนามว่าพระศรีสรรเพชญ์หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ซึ่งปวงชนชาวไทยส่วนใหญ่ มักขนานนามพระองค์ท่านว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และที่เสด็จสวรรคต เมื่อวันที่หกเมษายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มีพระชนมายุได้ สี่สิบแปด ชันษา รวมระยะเวลาครองราชย์เพียง ยี่สิบห้า ปี ตลอดรัชสมัยของพระองค์มิเคยว่างเว้นการศึกสงครามบ้านเมืองอยู่ในภาวะที่ ยุคข้าวยากหมากแพงเกิดความเศร้าโศกสะเทือนใจ จนยากที่จะหาสิ่งใดล้มล้างความรู้สึก ต่อไปประชาชนต้องการขวัญและกำลังใจ ไหนจะต้องป้องกันศัตรูจากประเทศอื่น และ ที่เข้ามารุกรานพระองค์จึงเป็นที่ต้องรวบรวมคนไทยขณะนั้นที่แตกแยกออกเป็นก๊กเป็นเหล่าตั้งห้าก๊กคือก๊กพระเจ้าพิษณุโลกที่ตั้งอยู่เมืองพิษณุโลกก๊กพระเจ้าเมืองพระฝางที่ตั้งอยู่วัดพระฝางเมืองสว่างทบุรี ก๊กเจ้านครเดิมเป็นปลัดผู้รั้งอำนาจเมืองนครศรีธรรมราช ก๊กกรมหมื่นเทพพิตร ตั้งตนเป็นใหญ่ที่เมืองพิมาย ก๊กพระเจ้าจันทบูรตั้งตนเป็นใหญ่ที่เมืองจันทบุรี การรวบรวมก๊กต่างๆที่ล้วนเป็นพระราชภาระที่ต้องการกระทำโดยเร็วเพื่อการสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่นสร้างขวัญกำลังใจของประเทศราช ของราษฎรป้องกันศัตรูมารุกรานในช่วงขยายอาณาเขตไปยังหลวงพระบาง ช่วงนั้นสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของประวัติของจังหวัดอุบลราชธานีพระองค์โปรดให้ยกทัพไปตีเมืองเวียงจันทร์ในพศ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง เมื่อเสด็จจากสงครามได้อัญเชิญพระพุทธมหามหีเอ่อพระพระพุทธมา มหามณีรัตน์ปฏิมากรพระแก้วมรกตและพระบางจากเวียงจันทร์ มาประดิษฐานณกรุงธนบุรีพร้อมทั้งกวาดต้อนชาวลาว ที่อยู่ฝั่งโขงมาสถาปนาเจ้าปทุมราชคำผงเป็นเจ้าประเทศราชพระองค์ที่หนึ่งพร้อมทั้งตั้งชื่อเมืองนี้ว่าอุบลราชธานีศรีวราลัยประเทศราชสืบไป ในการประกาศในการทำศาสนาโปรดให้ปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆที่พม่าได้เผาทุบทำลายส่วนพระไตรปิฎกนั้น หากยังเหลือค้างอยู่ก็โปรดได้คัดลอกบางส่วนเป็นฉบับหลวงและส่งคืนกลับไปยังที่เดิม เรื่องสังฆมณฑลโปรดทำให้ ตามธรรมเนียมการปกครองของคณะสงฆ์ตามที่แต่ก่อนเก่า โดยแยกเป็นฝ่าย คันธุกะ และฝ่ายวิปัสสนาธุกะ ฝ่ายคัน ธุระ ดำเนินการศึกษาภาคปริยธรรมให้เจริญส่งเสริมการสอนภาษาบาลีเพื่อช่วยในการอ่านพระไตรปิฎก ฝ่ายวิปัสสนาธุระโปรดให้กวดขันและการปฏิบัติธรรมวินัยเป็น ขั้นๆไปตาม ประวัติ ในส่วนพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะ เดิมตามรอยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าอย่างยิ่งยวด ปฏิบัติกรรมฐาน ตามแนวมัชฌิมาอยู่เนืองๆจะเห็นได้จาก พระราชปณิธานที่ทรงทำนุบำรุงพระศาสนาให้คงมั่นครบ ห้าพัน ปี บัดนี้ล่วงเลยเวลามา สองร้อยเก้าสิบ ปีแล้ว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันที่สุดมิได้แห่งพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วย พุทธศาสนิกชนจึงน้อมการถวายเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระองค์ทรงเป็นล้นพ้นและขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมอัญเชิญดวงพระวิญญาณ องค์สมเด็จพระจากพระเจ้าตากสิน แม้จะทรงสถิตอยู่สวงสวรรค์วิมานชั้นใดขอได้ทรงโปรดรับ เครื่องราชสักการะและโปรดรับเอาส่วนกุศล ในการทอดกฐินครั้งนี้ซึ่งเหล่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมเกล้านี้ ถวายณโอกาสนี้ด้วยเทอญ
ทั้งหมดถวายความเคารพ
ชนเผ่าไทย จำไว้ ใส่ใจนาน ระลึก ถึงสายเลือดที่สาดพิทักษ์เอกราชเพื่อชนชาติไทย
ทั้งหมดถวายความเคารพ เรียนเชิญทุกท่านนั่งครับ
จรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตรุวนาคหาเน เคหวัทุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเม ยัคขคันทพนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมภทันตา ธรรมสวนกาโลอายัมภทันตา ธรรมสวนกาโล พยัมพทันตาข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวา ที่สิงสถิตณอยู่สถานวัดวาอารามแห่งนี้ ป่าเขาลำเนาไพรก็ดี ทั้งสี่ทิศก็ดีเบื้องบน นับตั้งแต่ อนิทกาพรหมจนมาถึงชั้นจาตุมมหาราชิกา สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี พระแม่คงคาพระเพลิงพระพาย ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านทั้งหลาย มาประชุมณสถานที่แห่งนี้ เพื่อมาอนุโมทนา ผ้ากฐินทาน ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
สาธุ
นะโมนมัสสตวาข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมถวายบังคม ขออัญเชิญดวงพระญาณบารมี องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งสถิตณทิพยพิมานมาศ เมืองแมนแดนสวรรค์ โปรดเป็นองค์ประธาน ร่วมอนุโมทนา พระกฐินผ้ากฐินทาน กับข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด สาธุ โพนโตเทวา เทพเจ้า เหล่าเทวดาทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในทิศทั้งสี่ ทิศบุรพา ทางทิศตะวันออกท้าวทศรถเป็นประธาน มีคนทันเป็นบริวาร ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านมาร่วมอนุโมทนา ผ้ากฐิน กับข้าพเจ้าด้วยเถิด ทางทิศใต้ สาธุโพนโต เทวาเทพเจ้า เหล่าเทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ในทิศทั้งสี่ทิศทักษิณ มี ท้าว กุมพันธ์ หรือ ท้าวกุเวร มีกุมพันธ์เป็นบริวาร ข้าพเจ้าขออัญเชิญมาร่วมอนุโมทนาผ้ากฐิน กับพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุ
ทิศตะวันตก สาธุโพนโต เทโว ข้าแต่เทพเจ้าทั้งหลายที่สถิตอยู่ในทิศทั้งสี่ ทิศปัจฉิม มีท้าววิรุฬปักโขเป็นประธาน มีพญานาคเป็นบริวาร ข้าพเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญท่านมาร่วมอนุโมทนา กับผ้ากฐิน ร่วมกับพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธ
ทางทิศเหนือ สาธุโพนโตเทวา ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเหล่าเทพเจ้าทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในทิศอุดร มีท้าวเวสสุวรรณเป็นประธาน มียักษ์เป็นบริวาร ข้าพเจ้าขออัญเชิญมาร่วมอนุโมทนาผ้ากฐิน ร่วมกับพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด ครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
ครับต่อไปเป็นการถวายเงินกฐินนะครับ
เออกล้องกล้องกล้องกลางเพื่อน ขอบพระคุณครับผมวันนี้ประวัติข่าวถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณครับ
มอบเงินกฐินแล้วครับ เป็นในห้าแสนกว่า
อาจารย์สิพี่พ่ออยู่ไหนฮะ